สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้นะครับเอาละนะฮะต้องขออภัยด้วยไม่ค่อยมีคลิปลง <laughs> ติดธุระเดี๋ยวก็ไปนู่นไปนี่ไม่ค่อยหยุดนะครับเมื่อเช้าวันนี้นะครับลุงกำนันกิตติบุญศรีโนนยางโทรศัพท์มาหาผมแล้วครับเล่าความฝันมาขอหวยผมแปลกเว้ย <laughs> จัดไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปฟังเสียงกันเลยไป
แต่ค่อยตื่นก่อน <laughs> เลยไม่ได้เลขเลย
ฝันว่าอะไรนะฝันเหรอ
ฝันว่าแอดอ่ะเราไปเหมือนกับไปทำอะไรทำบุญทำอะไรด้วยกันนี่แหละ
ครับ
คล้ายๆที่บ้านนั่นแหละเหมือนบ้านยายตังนั่นแหละ
ครับ
ทีนี้ว่าเรากินข้าวกินอะไรเสร็จแอดก็เดินไปกำลังเหมือนคล้ายๆว่าจะกลับ ว่าในความรู้สึกผม เราแอดอะไม่มีเงินอะไรนะไม่ได้มีค่าน้ำมูกน้ำมันให้แต่จะเอาเป็นตัวเลขให้แทนอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ก็เดินไปจับเป็นหยิบสำลีอยู่มองแอดจะให้ตัวเลขเราแน่เลยในความรู้สึกผมนะ เราก็รอก็ไม่หาไม่เห็นสักทีก็ไม่ยอมก็หยิบสำลีมาอยู่แต่ไม่ยอมบอกเลขว่าเลขอะไรไงให้เราก็รอจนตื่นน่ะ
อืมรอจนตื่น
รอจนตื่นแล้วยังไม่ได้สักทีโอ้จะได้เลขกันก็เลยโทรมาถามไง
อือฮึ
เช้านี้มีเลขอะไรเดี๋ยวลูกค้าจะมาก่อนลูกค้ากำลังเข้ามา
เอา เลขอะไรล่ะ
เดี๋ยวจะ หาน้อยนี้แหละ
ฮานอยเย็นนี้ใช่ไหมเอาอายุที่4950ไง
แอด
49
หยิบสำลีอยู่อะไรนะ
4950ไง
4950
ครับ
เห็นหยิบสำลีเอ้ยมันจะให้อะไรเนาะ
<laughs>
4950โอเคครับเดี๋ยวตัดผมก่อนเด้อขอบคุณหลายๆ
ครับครับผม
โอเคมันโอเคครับผม
เรื่องราวก็ประมาณนี้แหละครับมา คือประมาณว่า ความฝันกับโลกแห่งความจริงของผมกับลุงตาลุงกำนันเนี่ยเหมือนกันเลยนะเมื่อเวลาผมมีงานจะเรียกใช้หรือให้มาช่วยงานพอมาช่วยงานผมไม่มีค่าน้ำมันให้นะจะให้เป็นตัวเลขและก็ถูกประจำเลยนะครับแล้วความฝันคุณลุงตาลุงกำนันเนี่ยก็ฝันแม่โทรมาถามเลยทีนี้ถูกฮะภรรยาของเขาถูกสิครับแม่ไปซื้ออะไรก็ไม่รู้เขาเรียกว่าหวยลาวหวยฮานอยอะไรก็ไม่รู้แล้วก็โทรมาบอกถูกฮะถูกไม่เท่าไหร่เองเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณแตนพี่สาวแสนสวยภรรยาของตะลุงกำนันบ้างครับ
ที่ลุงกำนันขอแอดเมื่อเช้าเนี่ย
เป็นไงเป็นไร
ที่ลุงกำนันขอแอดเมื่อเช้านี้แอด
อ่า
94ใช่ไหม
ครับ
94กับ50ใช่ไหม
ครับ
มันออก 994
เก้า อืม
แล้วมันก็ออก228
อืม
คอยเลยไปซื้อคอยซื้อ5 บาท
ถึง5 บาท อืม
แม่นคอยซื้อ5 บาทลาวทีวี
อ๋อ
อันคอยซื้อ27มันออก28ไหม
<laughs> 427 628
แต่ว่าข่อยได้94 5 บาทนะข่อยซื้อ27 3 บาทมันไปออกกันมัน 5 บาท
94 ออก 49 94แม่นบ่ อืม
เอมันออก94 994มันออกเลขอันสังหารน่ะ
ครับ 994 ครับ
อันมื้อนั้นก็ฝันเห็นแอดก็ออกเลขแอดตลอดวันเลยมื้อนั้น เอ้ย
อืม
ฝันเห็นแอดอันอยู่อัน ไปบ้านแดนนะบ้านหลังเก่านะ
ครับ
นั่นก็เลยไปซื้อเลขอันที่แอดจุดธูปไว้นะ
อืมได้ถูกบ่
ก็ได้ พวกเลขธูปนะเลขแอดจุดธูปไว้นั่นนะ
ครับ
ก็เลยลองตามดู
ลองตาม
ก็ได้อยู่ประมาณ1,000 บาทอยู่ ซื้อตัวละ 3ตัวละ4
อืม
บาทบ่ได้ซื้อหลาย ซื้อเลขพวกเลขหุ้นนะบ่ได้ซื้อเลขหยังอะ
เออฮะ นี่ครับคือที่เล่ามาทั้งหมดทั้งมวลไม่มีอะไรมากนะครับตัวเลขอย่าลืมนะครับหน้าความเป็นไปได้นะความเป็นไปได้อาจจะมาในงวดวันที่1ตุลาคมนี้ก็ได้ไม่ว่าจะเป็น4994 5005ใช่ไหม50เนี่ยรู้นะฮะว่ามาจากไหนเป็นเลขดังด้วยนะครับแล้วก็งวดนี้ถ้าหวยตรงกับวันอาทิตย์เนี่ยมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับหลายท่านหลายคนชอบ5เหมือนกันนะครับงวดนี้แต่ว่าเลขกำลังวันมี1มี8และมี4นะครับ184ไอ้49ตัวนี้มันน่าเสี่ยง9449นี่เห็นไหมมันมีแล้วไอ้ตัวหนึ่ง50เป็นเลขดังไม่รู้ว่าจะหาซื้อได้หรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ตะลุงกำนันฝันแล้วโทรมาถาม ก่อนหน้านี้เมื่อเช้านะครับถูกหวยไปแล้วช่วงสายๆนะครับแต่ว่าจะไปเล่นฮานอยตอนเย็นอีกหรือเปล่าไม่รู้หรือจะไปเล่นลาวอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ที่แน่ๆผมว่าไอ้ตัวเลขที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้เป็นเลขอายุนะครับ49 50ย่างเข้าตุลานี้50ครับ5005 4994หรือ1617นั่นเองนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ